ง สาธุเด้อ อินทร์พรหมยมยักษ์นาคา เทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ ตลอดถึงพญายมทูตพญายมบาลจนปลดปล่อยดวงวิญญาณ คุณพ่อบุญนาคพายไทยสงฆ์มาบุญเอากุศลกับพี่กับน้องนำโยมแม่กอม และลูกเต้าหลานสากน้ำทำบุญหา ณ มื้อนี้วันนี้ด้วยเทอญ
บัดนี้ ปริโยสานเสียง กระแสเสียงสั่นเสียงสารพันพางเว้า ส่วนสาวส่วนสีลุง อาตมาทั้งสาม ได้สอนส่งธรรมพังเอามาไข เพื่อสอนใจต้องคิดเหตุของบ่มองมัว ปรับปรุงตัวให้สูงล้ำ ตามธรรมพุทโธวาท หวังว่าญาติพี่น้องกะโยมท่านสิอ่านเห็น บัดนี้ฮอดวังเน้นเห็นปองกองการ เอิ้นวิญญาณผู้เล่าตาย ให้เพิ่นโมทนาน้อม ฝูงคุณโยมผู้มาล้อม อย่าแซวเสียงให้ตั้งเที่ยงเด้อแม่เด้อ ญาติทั้งหลายตลอดเที่ยงให้เพียงพร้อมความกระจาย พาเวนตกแต่งไว้แต่เทียนซองบูชา อาตมาสิไขก่อนแจกทานวันเอิ้น สิขอเตือนเชิญทาน
วิญญาณเด้อ
ดวงวิญญาณ
คุณพ่อ บุญนาค ให้ไทยส่งมาบุญเอากุศลกับลูกกับเต้ากับพี่กับน้องเด้อ
ดวงวิญญาณ คงไว้มาเด้อ คือว่าดวงวิญญาณ พ่อบุญนาคฝ่ายไทยสงฆ์ผู้เพิ่นมุดมอดมวยกะวังเพิงว่าเพิง จังว่าในตอนนั้นคือเสียหกอังเอาบ่อยากจากไกลป่ามไปนอ แต่ก็จำเป็นละหลีกหนีบ่มีได้ ช้าเหือไว้ต้องเจอพ่อบ่วันใดกำมือหนึ่งน้อพ่อน้อ ว่ามาลือดวงวิญญาณของเจ้า ว่ามาลือเชิญเจ้ามานั่นกินข้าว อ่านพระเวร คุณแม่ความ พร้อมด้วยลูกและเต้าได้ตกแดง มีทั้งป่าพินปิงประสงค์จำเกี้ยวบอง
เด้
คิ
อ
ดน้ำเลือ
เด้อคุณพ่อบุญนาคไพ่ไทยส่งมาเอาบุญเอากุศลกับพี่กับน้องกับลูกกับเต้าเด้อ มาเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย
คิดน้ำเด้อคิดเห็นข้าวตั้งแต่เกม ตอนที่พ่อท่านตายเคยอาศัยใส่เพียงเพื่องอิงตาพองไว้ ตอนเจ้ายังนำด้วยการเรื่องงานบ่ขันก็มาอยากเห็นแต่ลันนอโอนอแล้วกะซ้ำ คิดอยากพ่อกะบ่พ่อโอนอวางเล่นกามคิดอยากหาทางพบซ้ำงมเข็มอยู่ในน้ำ จังว่า มา มาเด้อ
มาเด้อ พ่อบุญนา ภายไทยสง มาเด้อในเจ้ามากินข้าวอ่านพระเวน ยมเมียกอมลูกและหลานเป็นผู้แต่ง เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ มีทั้งป่าเป็นปิงประสงค์จำนกเจียวบอง นา จางว่า มาเด้อ มาเด้อ พ่อบุญนัก มาเด้อในมังเอาสาธร มีทั้งหมอนสัตว์แล้วเสือ มีทั้งของตกแต่งเนื้อผู้สามผ่านแผ่นสบาย ลา บางสกุลลูกสาวลูกชายพี่และน้องนี่ละตกแต่งไว้ ทุกสิ่งอย่างนั้นมีหมด หวานใจลูกเล่นเต่านั้นรันทดในนางล้อนกคอย เจ้า พี่น้องเฮาไทยบ้านก็พากันมาส่ง ซอย คนกะนังย่วยย่วยนอกมาต่อนอกความบุญนะพอบุญนักเอ้ยขันแม่นมางอดบานอย่าได้ทอเหือไก่อย่าได้พายเหือหนีขันลวงมาถึงบ้านละ ข้ามผู้พันผู้เกลา ผู้ลำดาว นกหวยของ บนขวานแต่งขามอย่าเว้ข้างนอกบังได้ ละเจ้าอย่าไป ดอกยกเกดอกเกียมให้น้ำนกกา พ่อบุญนัก เจ้าอย่าไปยุ่งเกดอกเกียมน้ำกามูกะ เจ้าอย่าไปยุ่งเกดอกแก้มหัวดอกป่ามอน มังงอนเสียงกันตามทอนนา อย่ามัว นอน นี่บเลงรีบ เลง ของกินมีอยู่เก่งเพ่งมีทั้งเธอดอกไม้ป่า เอิ้นซอยอัตมาเด้อโยม จังว่ามาเด้อ มาเด้อ พ่อบุญนัก มาเด้อ พันแม่นมาอดเลี้ยงให้มาเล่าโมทนา ให้มีเมตตาจิตต่อลูกหลานในวันนี้ นะให้มาอวยพรให้ ควร ยืน ยืน รับเรือนทุกสุดยาง สมกับคำ ที่กล่าวอ้างดอกมากเน ล สุ ปาการนันทนา ว่ามา เน
อวสานสุดเสียงเทศนาเสียนสั่ง ม ถึงเขตนิติตังฟังกันว่าตั้งแต่ต้นกันดนแล้วสิสั่งลา คือจังดินสิจากฟ้าป่าสิห่างวังเย็นแสงตะเวนสิลาลับห่างหน้าผาไฟฟ้า อาตมาศิลาทานสาธาทานกยมทานกลับขึ้นเมื่อสู่บ้านสถานห้องอยู่ประจำเด้อแม่เด้อ ก่อนสิจากคนละกรรมของฝากบ่ติดมือเงินและคำก็หากถือแต่อยู่มือมีน้อย มีแต่ศีลธรรมคอยสินำมา นอเผยแผ่ให้แก่ญาติพี่น้องดอกของคำว่าข้าคุณ หาฉันจากไปพ้นอย่าลืมวัดกระทำทานคนเอาเที่ยวนอสงสารก็เกิดตายว่ามีแล้ว ตายให้มีแนวคำกระทำบุญจังสิแม่นอย่าคิดโศกคิดแค้นทลายถอนเรื่องมังมี ยังว่าดีและหายก็ตายอย่างเดียวกันเมืองสวรรค์นิรพันธ์เจ้าอย่าลืมไม่จำไว้ พวกที่เป็นคนเฒ่าอย่าใจเบา เขียนง่ายของถวายเจ้าตั้งอย่าไล่ทิมวัดว่า วัดนั้นคือทูตฟ้าเจ้าอย่าลาลืมหลวงทั้งพระสงฆ์สามเณรผู้ที่เป็นสะพานแก้ว พาวแก้วเหือคำวัดตะวนบ่พ้นดาวบ่ให้สาวอยู่เพื่อนกะเวียนจอมอบาย อีกบ่นั้นก็สิใหญ่ดับชีพมรณะกายชราสมสุดกะอ่อนแห้งบ่เป็นกาว บ่คือไว้สาวหากายชราแปรเปลี่ยนขอลองเรียนทุกทานให้เศร้ามัวสัวการเด้อแม่เด้อ วัดอยู่ใดพ่อบ้านได้สู้ซอยปรับปรุงซอยบำรุงน้องวังเหียนบ่ขาดเกียนน้องของใส่ วัดสิสอนใส่เหลี่ยมขนมเพียนตั้งตัวขาดโยมแม่โยมพ่อมันก็แล้วท่อนั้นบ่มีมันจะอยู่คง ก่อนสิหันไว้คงสิขอส่งโค้งเสียง ฟังสำเนียงสุภาษิตที่เพิ่นพาที่ตานว่าวัดอาศัยบ้าน ทั้งสองทางได้อยู่สวย วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวย ก็เพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยจึงไว้ใจ ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง อย่าสว่างกะไลเทียม กะลืมของพุทโธวาทประกาศเพียงส่ำนี้ คันพอแล้วสิแซว นะ ผ่านละนามาถึงนี่ เอวังที่ไว้นี่ก่อน เพิ่นอาจารย์ทั้งสามองค์ เพิ่นก็ได้ตอดสอนก่อนแล้ว ทุกประการนั่นละนาศรัทธา คือบ่เอิ้นเอาข่อยในยาย จะแม่นใจขาด โอ้ย นอ
เทศนาประโยสาเนนิสินนัง แห่งการสิ้นสุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาภาพทั้งปวงขออำนวยอวยชัยบรรดาศรัทธาญาติโยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลนี้ ทุกท่านทุกคนทุกประการ ดุจจะรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่กาลเวลา ขอยุติลงปลงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้